โอเคนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปค่ะและสวัสดีสมาชิกทุกท่านค่ะ วันที่รอคอยเข้ามาแล้วค่ะ คือวันที่เรามาหล่อหลอมรวมใจกันค่ะ เป็นหนึ่ง ซึ่งคำว่าหลายคนหลายคนหลายคนในที่นี้เราจะเทียบมันเป็นนามศัพท์นามศัพท์นามศัพท์แล้วเรามารวมกันเป็นหนึ่ง ตรงนี้เขาเรียกว่าสมาธิ แล้วมันทำให้เราไม่ใช่ว่าเออคุณนาลีคุณนั่นคุณนี้ไม่อะเราจะรวมกันเลยว่าเป็นนักศึกษาบาลี ครองแชมป์ปีนี้ถวายบูชาธรรมหลวงพ่อ ค่ะฉะนั้นคำว่าสมาธินี้มันเป็นอะไรที่ลุ่มลึกมากนะคะมันทำให้คำหลายๆคำน่ะมารวมกัน ถ้าเราไม่เรียนสมาธิเราแกะไม่ออกนะคะคำนี้ทำไมมันแปลมากกว่าตัวหนังสือที่เห็น อย่างที่พระอาจารย์บอกมันซ่อนอยู่เอาล่ะเราจะมาดูว่าแล้วมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ นะคะอย่างตัวอย่างอันนี้พูดพูดไปก่อนนะคะอย่างกฐินเราทอดกฐินกันมาใช่ไหมกฐินนะทุตสังอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำซ่อนคำว่าสะสะไม่ออกคือคำว่าผ้าเพื่อไอ้คำว่าเพื่อเนี่ยเขาไม่ออกเขาก็เลยเป็นกฐินทุตสัง เห็นไหมรวมแล้วมันสละสลวยแล้วได้ใจความดีและกระชับด้วยนะคะเอาละค่ะ เมื่อเรามารวมกันแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังมีสิ่งที่บอกให้เราเข้าใจกันง่ายนะคะอย่างเช่น สมาสว่าโดยชื่อนะคะเราจะมีหก หกกลุ่มด้วยกันสมาสที่ว่าโดยกิจก็มีสองกลุ่มด้วยกันนะคะสมาสที่ว่าโดยชื่อเนี่ยอ่าเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้ก็รายงานแบบว่ามา present ให้พวกเราดีมากเลยนะคะอ่ากัมมะทรยสมาธิคุสมาสตัปปุริสสมาสทวันทวสมาส อับยยีสมาส และพหุพิหิสมาสซึ่งตรงนี้หลายคนจะ หลายๆหุบหลายๆหิบ ถามพระอาจารย์ท่านหนึ่งมาแล้วบอกพระอาจารย์ตกลงจะเป็นอ่านว่าพระหุพระพระหิบอะไรเงี้ยป่ะท่านบอกรวบไปเลยอ่ะนะพระหุพิหิสมาส ค่ะแล้วเดี๋ยวก็ลองเรียนพระอาจารย์อีกทีนะคะเพราะว่าได้ยินมาอย่างนี้เลยตัวเองก็เลยไม่ได้พระพระอะไรหลายๆตัวนะคะค่ะทีนี้นี่แค่ชื่อนะคะก็ไพเราะเพราะพริ้งนะคะในแต่ละชื่อก็ยังมีเขาเรียกว่าแตกสาขาเป็นการเอ่อให้เกิดความงอกงามในภาษามากขึ้นเช่นกัมมทารยสมาสเนี่ยเขายังมีใช้คำว่าทีมงานย่อย อ่าในสำนักสมมติว่าในสำนักก็มีกองอีกหลายกองแต่แค่หกกองเท่านั้นนะคะในหกกองเนี้ย พระอาจารย์ก็ให้คำน่ารักซึ่งประทับใจมากนะคะเพิ่งได้ยินวันนี้เองอะนะ ว่าสี่วิส้มแล้วก็เอวเชื่อไหมตอนที่ท่านบอกว่าเอวเกี่ยวอะไรกับเอว ว้าวแอบไปเห็นเอวคนคนหนึ่งในกระดาษเขินมากเลยค่ะโอ้โหแล้วอยู่ฟากนู้นด้วยเออฟากนี้ก็มีลืมไปนะเพราะว่ามันมีสองจอนะเออเขาให้เห็นเป็นเอวค่ะก็เลยว่าเออตัวเองจำได้แล้วเพราะปกติจะจำเอเอวะเนี่ยกับอีวะเนี่ย สลับกัน นะคะแต่ตอนนี้จะจำได้ว่าลงท้ายด้วยเอวของเรา ค่ะฉะนั้นจะไม่ผิดแล้วตรงนี้นะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ขอเริ่มไปเลยก็แล้วกันนะเพื่อเป็นทีละอย่างกัมมธริยสมาสเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหกกลุ่มย่อย ในหกกลุ่มย่อยเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าไม่สำคัญมากแต่รู้ไว้ก็ดีเพราะว่ามันจุกจิกเหมือนกันนะคะวิเศษณะบุพบทอย่างที่บอกว่าบุพพะแปลว่าก่อนตัวขยายเนี่ยวิเศษณะต้องอยู่หน้า นะคะ ตัวขยายวิเศษณะเนี่ยอย่างเช่นมหากับปุริโสเงี้ยคำว่ามหาเนี่ยแหละคือตัววิเศษณะนะคะแล้วก็ส่วน วิเศษณุ ตระบทคือตามหลังนะคะตัวขยายอยู่ข้างหลัง ถ้าเข้าใจวันนี้แล้วนะคะจะย่นย่อมากเลยเพราะตัวเองกว่าจะแกะตรงนี้ออกนะคะไม่ได้เห็นตารางแบบนี้นะคะเอาหนังสือกับหนังสือมาวางดูแล้วอะไรหน้าอะไรหลังงงแต่ตอนนี้หายงงแล้วนะคะว่าตัวขยายเนี่ยก็ นุตามนะคะแล้วส่วนว่าพยะเราจำได้แล้ววิเศษณะพยะบทเนี่ยพยะมันคือแปลว่าคู่อยู่แล้วอะนะคะไม่รู้ว่ามาได้ยังไงเนาะแต่ทุกคนคงเคยได้ยินนะพยะก็จับคู่เนี่ยก็จะเป็นวิเศษณะกับวิเศษณะค่ะส่วนตรงนี้ชอบมากเลยค่ะวิเศษโนปะมะบทคนที่ชอบอุปมาอุปไมย ตรงนี้แหละค่ะจะเป็นคำเปรียบเทียบแล้วโดยเฉพาะบาลีเราเนี่ยจะมีตัวสำคัญก็คือคำว่าอิวะ ซึ่งมันจะมีการใช้อิวะเนี่ยหลายรูปแบบนะคะแต่เราถ้าเป็นเรื่องสมาสแล้วเนี่ยเราจะแปลว่าเพียงดัง อย่างเดียวเท่านั้น นะคะ แล้วมันก็จะมีการเปรียบเทียบนะคะเพียงดังมะขาวเพียงดังสังอะไรเงี้ยค่ะ หรือและสัมภาวนะบุพบท ไม่ค่ะสัมภาวนะสมาสนะคะจะเป็นนามกับนามและจะมีคำว่าอิติเป็นตัวหลักซึ่งอิติตัวนี้ก็ไม่ได้ว่าเป็นเลขในนะคะสำหรับท่านที่เคยแปลมาแล้วนะคะก็จะแปลว่าว่าอย่างเดียวจะไม่มีว่า ว่าจุดๆๆดังนี้ไม่ต้องนะคะว่าแล้วก็จบเลยนะคะเออจะเปรียบเทียบว่าไปเลยนะคะอย่างเช่นคำว่าอาสโต อิติสัญญา นะก็จะบอกว่าแปลว่าเออสัญอะไรนะแปลว่าอะไรเอ่ย เออแปลว่าอะไรนะสัญญาสัญญาเนี่ย นะคะคือคือจริงๆแล้วเนี่ยมันยาวไงเออสัตโตอิติสัญญาอุ้ยยาว เออเสร็จแล้วเขาสรุปว่าสัตตะสัญญา เออ นัยยะก็คือสำคัญว่าเป็นสัตว์ คือมันมันเป็นอะไรที่ดูแล้วเนี่ยมันย่นย่อนะคะและโดยเฉพาะอันนี้อีกนะคะอวทารณะบุพบทเนี่ย จะเป็นนามกับนามและตัวสำคัญคือเอวมาแล้วค่ะ ฉะนั้นหลายคนอยู่ที่นี่เอวคอด เพราะว่าบางคนบอกว่ากินข้าวเย็นมาที่นี่กินไม่ลง <laughs> เพราะว่าเวลาเบรกมีน้อยแล้วหาข้าวกินยากโดยเฉพาะคนที่มาจากต่างต่างที่นะคะเห็นบอกว่าเออน้ำหนักลดเหมือนกันแหละนะคะเอวคอดสวยแล้วนะคะจำไว้เลยนะท่านคืออวทารณะอุปบท นะคะอวะนะคะแล้วก็อย่างเช่นตัวอย่างนะคะคำว่าพุทโธเอวะรัตนังเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะคะกลุ่มนี้ท่านพูดนะคะ และอีกกลุ่มหนึ่งจะพูดอีกประโยคนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเทียบว่าอันไหนสั้นอันไหนยาวและอันไหนจะดีกว่ากันนะคะ พุทโธ เอวะรัตนัง
พุทโธเอวะรัตนัง
ภาคนี้นะคะพูดคำว่าพุทธรัตนัง
พุทธรัตนัง
คำไหนสั้นและไพเราะกว่า
พุทธรัตนัง
อ่าฝั่งนี้ยังเชียร์ฝั่งนี้เลยอ่าก็แสดงว่านี่คือสมาสเราใช้ได้เลยค่ะฉะนั้นขอให้ท่านเนี่ยได้เอาคำสมาสเนี่ยมาไว้อยู่ในใจเหมือนกับมันเป็นอะไรที่ละมุนละม่อม ในใจเราค่ะมันเหมือนดอกไม้ที่มันเบ่งบานตลอดไม่เหี่ยวนะคะเป็นดอกไม้อมตะอ่าแต่ว่าข้อสอบก็ทำให้ได้นะคะอ่าส่วนที่คุเนี่ยโอ้โหพวกเราหลวงพ่อให้เรารวยทำอะไรก็ต้องมีตัวเลขฉะนั้น แม้สมาสก็ยังมีตัวเลขนะคะหนึ่งถึงเก้าสิบแปดกับนามนามนะคะจะเป็นที่คุสมาสนะคะคือ เขาใช้คำว่าสังขยาตัวเลขในภาษาบาลีเขาใช้ว่าเป็นสังขยา น่ากินนะคะ น่ากินมากเลยค่ะแต่ถ้าเรานับตัวเลขหนึ่งถึงโกดนี่ก็ก็ก็ไม่รู้ว่าจะกินต่อหรือเปล่าเลยนะคะสังขยาในภาษาบาลีตัวเลขนี่ถือว่าค่อนข้างไม่ง่ายนักนะคะแต่เราก็ต้องจำนะคะหนึ่งถึงเก้าสิบแปดเนี่ยสามารถที่จะมาเป็นที่คุสมาสได้นะคะเป็นนามนามกับนามนามนะคะ ส่วนตัปปุริสสมาสนะคะอันนี้ยิ่งเรียนยิ่งสำคัญขึ้นนะคะตัปปุริสสมาสเนี่ยนามกับนามก็จริงนะคะแต่มันเป็นนามที่รวบรวมวิภัตนามที่เราเรียนมาแล้วว่าปริโซปริสาปริสังปริเสปริเสนะปริเสหิปริเสภิปริสสะปริสยะปริสตังปริสานังปริสสมาปริสมหาปริเสหิปริเสภิปริสสะปริสานังปริสสมิงปริสัมหิปุริเสปุริเสสุ นั่นแหละเราเอามาใช้กับตัปปุริสสมาสเลยค่ะ โดยเราใช้ตั้งแต่ทุติยาวิภัตจนถึงสัตตมีวิภัต แล้วก็จะมีคำแปลตามตามเอ่ออา อายตนะของวิภัตตินั้นๆเลยนะคะ เช่นทุติยาวิภัตติเนี่ยก็จะเป็นซึ่งสู่ยังสิ้นใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราก็จะเห็นได้ว่าตัวอย่างที่เรายกนะคะอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะแต่ก็ขอยกตัวอย่างนะคะเช่นคำว่าสุขังปัตโต แล้วก็จะออกมาเป็นคำว่าสุขับปัตโตแล้วมีวงเล็บปุริโส ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในวงเล็บเนี่ยสำหรับตัปปุริสสมาสจะไม่เห็นบ่อยนะคะโดยเฉพาะเดี๋ยวถ้าเรามาพูดถึงตัวสุดท้ายพหุพิหิเนี่ย จะมีทุกทุกประโยคมีวงเล็บเขาเรียกว่ามีบทอื่นเป็นประธานแต่อันเนี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่ตัวเองอ่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องระวังเพราะว่ามันอาจจะมาจ๊ะเอ๋กับอันนี้ก็ได้ เราโยกเราดูให้ดีก็แล้วกันนะคะ แต่อันนี้ไม่มากนักนะคะไม่มากนักแล้วก็ นี่คือหนึ่งตัวอย่างนะคะส่วนทวันทวสมาสเนี่ยอันนี้นะคะถ้าเป็นข้อสอบจริงๆนะคะเขาจะมีต่างกันที่จะคำพูดตัวเขียน ตรงนี้เขาจะเรียกว่านามศัพท์สองศัพท์ขึ้นไป รวมกัน เป็นหนึ่ง นะคะ เรียกได้เรียกว่าสมาสนะคะแต่ตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นนามนามสองศัพท์ ขึ้นไป มันต่างกันนิดนึงแต่ถ้าเราลองพูดอย่างนี้เราก็นำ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 จริงๆแล้วมันคือนามศัพท์กับนามศัพท์ ซึ่งมันใหญ่กว่านามนาม นะคะอันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะนามนามก็คือนามนามที่แบบ ยังไม่กล่าวถึงแล้วกันค่ะแต่ว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่เวลาเขียนข้อสอบอ่ะตรงนี้ต้องใช้คำว่านามศัพท์ แต่ถ้าทวันทวะใช้แค่นามนามสอง ศัพท์ขึ้นไป นะคะเนี่ยเดี๋ยวลองดูในความหมายซึ่งเป็นข้อแตกต่างที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะ สำหรับตัปปุริสสมาสนี่เมื่อกี้พูดไปนะแต่ยกตัวอย่างได้หนึ่งแล้วเท่านั้นนะคะทีนี้ทวันทวะเมื่อกี้พูดต่อเลยนะคะว่าก็จะ มี แบ่งเป็นสองคือสมาหาระและอสมาหาระคำพูดนี้เพราะไหมคะ ชอบมากเลยค่ะสมาหาระแปลว่าอะไรก็ไม่รู้แหละแต่มันรู้สึกมันคำละมุนละม่อมนะคะ กับอสมาหาระซึ่งมันจะเหมือนกับที่คุ จะมีสองกลุ่มย่อยออกมานะคะสมาหาระ ก็คือสมาธิลบวิภัตเอ่อลบวิภัตแล้ว สมาธิทุกตัวจะมีวิภัตแฝงอยู่นะคะอย่างเช่นบอกว่าเนี่ย กฐินทุสสังจะเห็นชัดกว่า กฐินทุสสะเออกฐินทุสสะนะคะ ทุส สะคือสอแล้วก็จุดนะคะแต่เวลามาสมาธิแล้วเนี่ยไอ้ตรงสอจุดสอเนี่ยมันหายไป นี่คือเขาเรียกว่าลบวิภัต ลบวิภัตนี่แหละเรียกว่าลุตตสมาส อันนี้ก็ทำนองเดียวกันนะคะ สมาหาละก็คือลบวิภัตไปแล้วนะคะแล้วเป็นเอกวจนะเท่านั้นแล้วใช้กับณปงเท่านั้น ตัวนี้เน้นเน้นสำคัญเลยนะคะค่ะจะมีแค่สองตัวนี้ที่ไม่เหมือนใครค่ะ แล้วก็สำหรับอับยยีนะคะอับยยี จะเป็นสมาธิง่ายมาก นะคะเพราะว่ามันจะมีแค่สองตัวเองนะคะคืออุปสรรคกับนิบาต แล้วถ้าทุกท่านเข้าใจอุปสรรคยี่สิบตัวก็จบเลย เห็นปั๊บใช้เลยสมาธิเอ่ออุปสรรคอุปสรรค จี้ไปเลยโอ้อุปสรรคนะอุปสรรค แล้วนิบาตเราก็จำได้อยู่แล้วนี่นะคะตรงนี้ถ้าจำไม่ได้ต้องต้องจำนะคะพอจำได้แล้วมันจะมีผลพวงต่อการแปลแล้วก็มาโยงตรงนี้ด้วยซึ่งตรงนี้มันง่ายอ่ะเพราะมันไม่มีศัพท์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อุปสรรคก็อธิอะไรเงี้ยมันก็อธิอธิอยู่ที่ไหนก็อธิหมดแหละ นะคะนิบาตมันก็เป็นนิบาตของเขาเช่นเออเออจะจะมันไปอยู่ไหนมันก็แค่จะมันไม่มีตัวไหนบวกเข้ามาอีกแล้วนะคะฉะนั้นอันนี้ทำใจสบายๆแล้วก็ไปพูดคุยกับอุปสรรคกับนิบาตนะคะ จะทำให้พวกเราได้คะแนนนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยเรียกว่า อ่ะยกตัวอย่างสักหน่อยนะคะอับยะอีเนี่ย จะเป็นคำเอออันนี้ยกไปแล้วนะอ่าปัตโตจะ จีวรัญจะ ปัตตะจีวรัง อันนี้คือเป็นของทวันทวสมาสขอขอย้อนไปนิดนึงนะเพราะอันนี้ อยากเอาฟังไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะอยากเจาะคำว่าบทวิเคราะห์เพราะบทวิเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยได้คะแนนเพราะเรื่องนี้เขาก็จะมีให้เราวิเคราะห์นะคะมันจะมีคำว่าอ้าวหลายท่านยังสงสัยนะคะคิดว่าเดี๋ยวจะคงคลายสงสัยเรื่องนิคหิตที่มันอยู่ตรงตัวอักษรแล้วแปลงเป็นพยัญชนะแล้วพยัญชนะที่สุดวรรคด้วยมันก็จะโยงไปถึงตาราง วรรคยี่สิบห้าตัวเราอะกะคะคะคะงะ จะฉะชะชะยะและโดยเฉพาะยะตัวเนี้ยจะเจอบ่อยจำได้เมื่อวานก็พูดนะคะแต่วันนี้ก็อดไม่ได้อีกก็มีอีกนะคะอย่างเช่นปัตโตจะจีวรัญจะนะคะก็เดิมเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยปัตโตจะจีวรังเขาทิ้งคำว่ารัง นิคหิตให้เรา แต่เรามาวิเคราะห์แล้วเนี่ยเราจะต้องเอารังตัวเนี้ยอังเนี่ยนิคหิตเนี่ยให้เป็นตัวเต็ม พอมันเป็นตัวเต็มปั๊บมันจะกลายเป็น ยอหญิงเพราะมันมีจอจานอยู่ข้างหลังนะ รองรับจอจาน เอ่อเอ่อกะขะคะคะจะฉะชะชะยะเห็นไหมมันต้องต่อกันแล้วในบาลีนี่เราจะเห็นบ่อยนะคะรู้สึกผู้หญิงได้รับเกียรตินะคะโดนแปลงนี่ก็เห็นเป็นยอหญิงในเกือบทุกกรณีเลยนะคะฉะนั้นเราจงภูมิใจนะคะนึกอะไรไม่ออกก็เอายอหญิงไปก่อนนะค่ะส่วนอันสุดท้ายที่บอกว่าเอ่อพระหุพิหิตเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ขอให้จำได้เลยเพราะว่า มีบทอื่นเป็นประธานและจะต้องมีคำว่ามี มันเป็นการมีแถมเลยค่ะ คือมันเป็นอะไรที่เคยแปลนะคะแล้วตกคำว่ามีเนี่ยโอ้โหรู้สึกเสียหายเลยค่ะมันกลายเป็นไม่ใช่พหุพหิสมาสแหละ ทั้งที่การแปลมันอาจจะแปลคล้ายๆกันถ้ากรรมการท่านโอเคในสมาสอื่นนะคะแต่ถ้าเป็นพหุพหิเมื่อไหร่เนี่ยตกคำว่ามีเนี่ย เสียหายก็คือไม่มีอะไรเลย นะคะท่านจะหายไปหมดเลยนะคะคะแนนคะแนนหายหมดเลยค่ะทีนี้สำหรับเอ่อที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีอะไรก็รู้สึกว่าพูดไปหมดแล้วเนาะ ค่ะ อ่ะตรงไหนตรงไหน อ๋ออ๋อนี่พูดไปแล้วไงว่าสำหรับตัปปุริสสมาส กับพหุพหิสมาสเนี่ย เขาจะมีความคล้ายกันมากคือเขาจะแตกหน่อออกมาอีกหก หกแขนงคือทุติยาวิภัตติถึงสัตตมีวิภัตติ แล้วก็นี่ก็เช่นกันถึงเจ็ดแต่มีข้อสำคัญที่ว่าจะต้อง มีสองอย่างหนึ่งมีบทอื่นเป็นประธานกับสองต้องมีคำว่ามี นะอันนี้ก็ถือว่ามาทีหลังแต่หนักกว่า นะคะต้องต้องต้องให้ความสำคัญเขามากเลยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ ที่คิดว่าฟังเพลินเลยไม่รู้ว่าพูดอะไรไปแล้วบ้าง ค่ะก็สำหรับกลุ่มนี้นะคะก็คิดว่าเรื่องสมาธิเนี้ยก็ได้พูดไปในตรงนี้พอสมควรนะคะก็เอาตัวสุดท้ายไปก็แล้วกันนะคะ พุทโธเอวะรัตนัง พุทธรัตนัง
พุทธรัตนัง
แปลว่า
คือพระพุทธเจ้า
อ้าวเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ
คือ รัตนะคือพระพุทธเจ้า
อ่า นะคะรัตนะคือพระพุทธเจ้าเราเรียนบาลีเราก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วใจเราจะได้จดศูนย์กลางกายและท้ายที่สุดทุกอย่างสมปรารถนาอนุโมทนาบุญทุกท่านค่ะ